มาแล้วจ้า แนวทางดังๆปังๆงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยแม่มารช่อง เจ็ดเก้า นำโชคนะคะ วันนี้แม่มารก็จะมีแนวทางมาให้นะคะ คอหวยทุกท่านที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยงวดวันที่ สิบหก นี้นะคะ งวดแรกเลย ชุดแรกเลยนะคะ ก็คือของเจ๊ฟองเบียร์ที่เจ๊เขามาแรงมากๆช่วงนี้นะคะ เจ๊เขามาแรงมากๆ งวดนี้นะคะ เจ๊ฟองเบียร์ เจ๊แกก็ให้มานะคะ ฟันเก้า คือเน้นเก้ามาก คือมั่นใจมากนะคะ ตัวเจาะเม็ดเดียวก็จะมี เก้าเจ็ด นะคะ ส่วนสามเลขสามตัวก็จะมี สามเก้าเจ็ด ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากๆค่ะ เลขสองตัวก็จะมี เก้าห้า นะคะ กับ เก้าสี่ นะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ถือได้ว่าน่าลุ้นพอสมควรเลยค่ะ งวดนี้นะคะ ส่วนแอดมินก็ชอบเหมือนกันนะคะ งวดนี้เลขเก้านะคะ หลายๆสำนักนะคะ หลายๆสำนักบอกได้เลยนะคะ ว่างวดนี้เก้ามาแรงมากๆนะคะ เอฟ ซี ก็ลองเอาไว้พิจารณาดูนะคะ ว่ามันจะตรงกับเลขที่ชอบไหม ส่วนของเลขประมูลกองฉลากนะคะ ก็จะให้มานะคะ เจ็ดสองห้าเก้า เจ็ดเก้าห้าหนึ่ง นะคะ งวดนี้ ห้าเก้า ถือว่ามาแรงมากๆเลยทีเดียวนะคะ กับ เก้าแปด นะคะ หลายๆสำนักให้มาตรงกันมากค่ะ ส่วนหวยไทยรัฐนะคะ เลขสามตัวนะคะ ถ้าเอามาจับคู่เลขนี้ก็น่าสนใจนะคะ เก้าสองห้า เก้าสามหก แล้วก็ เก้าสองหก นะคะ ส่วนเลขสองตัวก็ลองเอาไปจับคู่ดูนะคะ ถือว่าเลขออกมาค่อนข้างสวย มีเก้าติดมาอีกแล้วค่ะ มีเก้าติดมาอีกแล้วนะคะ หวยไทยรัฐนี่ก็ถือว่าเป็นหวยดังเช่นกันนะคะ ออกบ่อยๆนะคะ ส่วนหวยเดลินิวนะคะ ให้มานะคะ ถ้าเอามาจับคู่เป็นเลขสามตัวก็จะมี ห้าเก้าศูนย์ สองสามเจ็ด นะคะ เก้าหกสาม มีเก้าอีกแล้วนะคะ ทุกๆสำนักจะเห็นได้ว่า เก้า ติดเก้ามาทุกตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เก้า หรือเลขห้า หรือว่าเลขเจ็ดนะคะ ส่วนบางกอกทูเดย์นะคะ เลขสามตัวถ้าจับกันนะคะ เราก็จะได้ ห้าเก้าศูนย์ เก้าหกสาม สองสามเจ็ด นะคะ ติดเก้ามาอีกแล้วนะคะ เห็นไหม เก้ามาแรงจริงๆค่ะ งวดนี้นะคะ หลายๆสำนักติดเก้ามาทุกงวดเลยนะคะ ติดเก้ามานะคะ ส่วนปู่เฒ่านะคะ งวดวันที่ สิบหก ธันวานี้ก็จะให้มา หนึ่งสี่เจ็ด นะคะ กับ หนึ่งสี่แปด นะคะ ส่วนเลขบน สอง ตัวก็จะมี สี่เจ็ด สี่แปด เลขล่างคือเน้นเลยนะคะ ห้าเก้า เก้าห้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด โอ้โห ห้าเก้า นี่ถือว่ามาแรงมากๆนะคะ บ้านเลขที่ของแอดเองออกบ่อยมาก ส่วนชุดนี้นะคะ รูดเก้าเน้นเลยค่ะ รูดเก้าไปเลยค่ะ สิบ ตัวนะคะ แต่ แต่ว่าชุดนี้จะเน้นที่ ห้าเก้า เก้าห้า แปดเก้า เก้าแปด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด นะคะ แล้วก็ เก้าเก้า แล้วก็ ศูนย์เก้า นะคะ ลองเอาไปเสี่ยงดูนะคะ เก้ามาทุกใบเลยค่ะ ส่วนชุดนี้นะคะ วิ่งรูดเก้า เน้น เก้าห้า แล้วก็เลขสามตัว สามเก้าห้า นะคะ ส่วนเลขล่างเน้นศูนย์นะคะ แล้วก็ ศูนย์เก้า เลข ศูนย์เก้า นี่มันตรงกับเลขความฝันของแอดเลยนะคะ แอดมั่นใจว่างวดนี้เก้ามาค่ะ ใครสายวิ่งรูดให้เน้นเลยค่ะ เลขเก้า มาแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เก้ากับเจ็ดจะมาแรงมากงวดนี้นะคะ เลข เก้าห้า กับ เก้าแปด ก็น่าลุ้นนะคะ แต่ว่า เก้าแปด ก็เป็นเลขอั้นนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะ เน้น เก้า อีกค่ะ เก้า นะคะ แล้วก็เลขสี่ก็จะเป็นเลขรองนะคะ ก็ เก้าสี่ เก้าหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่เจ็ด นะคะ ส่วนเด่นล่างนะคะ หนึ่ง ห้า กับ สอง รองนะคะ หนึ่งห้า ห้าสอง เจ็ดสอง สองศูนย์ นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ชอบตัวไหนจัดเลยค่ะ ชอบตัวไหนจัดได้เลยค่ะ ส่วนชุดนี้นะคะให้มา หกแปด สามแปด สองหก หกสี่ แล้วก็ แปดสี่ นะคะ แล้วก็เลขลอตเตอรี่ได้มาแล้วนะคะ เจ็ดสี่เก้าแปดหกแปด นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ แอดคัดสรรเฉพาะสำนักดังๆมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไว้เลือกดูได้เลยนะคะ ส่วนชุดนี้บอกว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ห้าสามแปด บนเลขสามตัวนะคะ ร้อยคูณร้อยไปเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเลขสองตัวก็ สามแปด เน้นๆค่ะ ส่วนตัวเลขที่น่าสนใจจะเห็นได้ว่าสายรูดจะเป็นเลขเก้าที่มาแรงที่สุดเลยค่ะ ของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆ เอฟ ซี ชอบตัวไหนคะงวดนี้ ทุกอย่างคือเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เผื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณค่ะ